ทัพช้างศึกประกาศ 51 แข้งลุ้นลุยศึกคิงคัพที่จังหวัดสงขลาทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่ฟุตบอลนิว สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามทัพช้างศึกกันนะครับทัพช้างศึกได้ประกาศ 51 แข้งก่อนตัดตัวลุยศึกคิงคัพที่จังหวัดสงขลาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อทีมชาติไทยที่อยู่ในข่ายก่อนที่มาซาดะอิชิอิหัวหน้าฝึกสอนจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ 23 คนนะครับสำหรับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 นะครับที่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ 7 ถึง 15 ตุลาคมนี้นะครับโดยรายชื่อ 51 แข้งทีมชาติไทยมีดังนี้นะครับมาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับสลานนท์อนุอินทร์สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดปฏิวัติคำไหมสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดกรพัฒน์นาลีจันทร์สโมสรลำพูนวอริเออร์บุญเกียรติวงศาแจ่มสโมสรอุทัยธานีและคนสุดท้ายนะครับกรกฎพิพัฒน์นัดดาจากสโมสรระยอง FC และเรามาต่อกันที่กองหลังนะครับสุพนันท์บุรีรัตน์สโมสรการท่าเรือ FC เฉลิมศักดิ์อักขีสโมสรการท่าเรือ FC ธนบูรณ์เกษารัตน์สโมสรการท่าเรือ FC เควินดีลมลำสโมสรการท่าเรือ FC ชัยวัฒน์บุราณสโมสรการท่าเรือ FC สัญชัยนนทศิลาสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดชินภัทรลีอ้อสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดกฤษดากาแมนสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดชนภัทรบัวพันธ์สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดวาลิชชูทองสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดนิติพงษ์เสรานนท์สโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดสุพันธ์ทองสงสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดทรงวุฒิไข้ควรสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสัสลักษณ์ไหประโคนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจมส์เบอร์เลสฟอร์ดสโมสรอุทัยธานี FC โจนาธานเข็มดีสโมสรราชบุรี FC อภิสิทธิ์โสรดาสโมสรราชบุรี FC ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญสโมสรนครราชสีมา FC จิรพันธ์ผาสุขขันธ์สโมสรพีทีประจวบ FC เอเลียสดอเลาะสโมสรบาหลียูไนเต็ดนิโคลัสมิเกลสันสโมสรโอเดนเซ่มากันที่กองกลางนะครับบดินทร์ผาลาสโมสรการท่าเรือ FC ปฐมพลเจริญรัตนพิรมสโมสรการท่าเรือ FC วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสโมสรการท่าเรือ FC พิรดลฉ่ำรัศมีสโมสรการท่าเรือ FC ชนาทิพย์สงกสินสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดเจริญศักดิ์วงกรสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดลุงรัตน์ภูมิจันทึกสโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดทิติพันธ์พ่วงจันทร์สโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดวีระเทพป้อมพันธ์สโมสรทูแบงคอกยูไนเต็ดภูรเชษฐ์ทอดสนิทสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดภคณะคำยกสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอัครพงษ์พุ่มวิเศษสโมสรลำพูนวอริเออร์อนันต์ยอดสังวานสโมสรลำพูนวอริเออร์วิลเลียมเวเดเชอร์สโมสรอุทัยธานี FC ชิษณุพงษ์โชติสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด ชานรงค์พรหมศรีแก้วสโมสรชลบุรี FC สุประโชคสารชาติสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร เอกนิษฐ์ปัญญาสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์และเราไปดูกองหน้ากันบ้างนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายสโมสรการท่าเรือ FC ปรเมศอาจวิไลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดกรวิทย์ทศาสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสุภชัยใจเด็ดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพนัทเหมือนตาสโมสร OS ลูเวนพาติกกุตับสั้นสโมสรนาราครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรายชื่อแข้งทั้ง 51 รายดังกล่าวนักเตะคนใดน่าจะมีโอกาสติดทัพช้างศึกไปลุยศึกคิงคัพครั้งนี้กันบ้างครับท่านผู้ชมลองจัดทีม 11 ตัวจริงแล้วคอมเมนต์มากันได้นะครับโดยล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ส่งหนังสือถึงสโมสรสมาชิกนะครับของนักกีฬาทั้งหมดตามที่ประกาศรายชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหลังจากนี้ทางมาซาดะอิชิอิจะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ 23 คนนะครับในวันที่ 30 กันยายนนี้และนักกีฬาทั้งหมดจะต้องมารายงานตัวในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับเพื่อเดินทางไปจังหวัดสงขลาและแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพต่อไปนะครับและเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันกันนะครับวันที่ 11 ตุลาคมนี้ซีเรียอันดับ 92 ของโลกจะพบกับทาจิกิสถานอันดับ 103 ของโลกเวลา 16:30 น.นะครับและเวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยอันดับ 100 ของโลกจะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่อยู่ในอันดับ 148 ของโลกนะครับผู้ชนะจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ส่วนผู้แพ้ก็จะแข่งขันในนัดชิงอันดับที่ 3 ในวันเดียวกันโดยมีกำหนดการดังนี้นะครับรอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 เวลา 16:30 น.และรอบชิงชนะเลิศนะครับเวลา 20 นาฬิกาอย่างไรก็ตามฝากท่านผู้ชมช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกของเรานะครับคว้าแชมป์คิงคัพ 2024 ที่จังหวัดสงขลาให้ได้นะครับและนี่ก็เป็นรายชื่อทั้ง 51 แข่งลุ้นลุยศึกคิงคัพที่จังหวัดสงขลานะครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะครับขอบคุณครับ